รางวัลแห่งความภูมิใจ เชียงใหม่ เราทำได้ กรมส่งเสริมสหกรณ์ขอมอบรางวัลหน่วยงานที่มีผลงานดีเด่น ประจำปี 2567 โดยนายวิศิษฐ์ ศรีสุวรรณ อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ เป็นประธานในการมอบรางวัล ในปี 2567 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้การนำทีมของนางสาวกมลวรรณ นุชชัย สหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ ได้สร้างผลงานอันยอดเยี่ยม จนได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ จำนวน 3 รางวัล 1. รางวัลผลการประเมินการปฏิบัติงาน และผลการใช้จ่ายงบประมาณของสำนักงานสหกรณ์จังหวัด และสำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานคร ประจำปีงบประมาณ 2567 ประเภทหน่วยงานที่มีการพัฒนาเชิงประจักษ์ อันดับที่ 3 ซึ่งเป็นผลสะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนากระบวนการทำงานที่มีประสิทธิภาพ และประสิทธิผลของการปฏิบัติงานองค์กร คุณภาพการบริการ เกิดเป็นผลลัพธ์ของการบริหารจัดการงานที่เป็นระบบ การบริหารงบประมาณที่มีความคุ้มค่า การวางแผนงาน การติดตามงาน และปรับปรุงกระบวนการทำงานที่สามารถตอบสนองของผู้รับบริการ จึงประจักษ์ผลถึงความมุ่งมั่นในการทำงานของบุคลากรเชียงใหม่ ความสำเร็จนี้ได้ส่งผลถึงสหกรณ์ในจังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้รับรางวัลสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี 2567 ได้แก่ สหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่เชียงใหม่ลำพูน จำกัด และสหกรณ์เครดิตยูเนียนคุรุสภาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ จำกัด ซึ่งเกิดจากการส่งเสริม สนับสนุน พัฒนา และการกำกับดูแลสหกรณ์ให้เข้มแข็ง เป็นที่พึ่งแก่สมาชิก ช่วยเหลือพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิก ให้มีอาชีพอย่างมั่นคงและยั่งยืน รางวัลหน่วยงานเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ระดับกรมประจำปี 2567 โดยนิคมสหกรณ์พร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดที่เป็นต้นแบบ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญและคุณภาพชีวิตของบุคลากร โดยการกำหนดนโยบายหรือแนวทางการปฏิบัติงานที่สนับสนุน Work Life Balance ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรเกิดความสมดุลในการทำงานที่มีประสิทธิภาพและการใช้ชีวิตที่มีความสุขควบคู่กัน 3. รางวัลพนักงานราชการดีเด่นระดับเขต สาขาสนับสนุนงานส่งเสริมสหกรณ์ดีเด่น ประจำปี 2567 โดยนางสาวณัฐพร พรหมวงศ์ ตำแหน่งนิติกร ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ พนักงานราชการผู้ทุ่มเท เสียสละ สุจริต อุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่ สร้างคุณประโยชน์แก่ส่วนรวม และมีความประพฤติชอบด้วยคุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณข้าราชการ และค่านิยมกรมส่งเสริมสหกรณ์ ความสำเร็จในครั้งนี้เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ ที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนองค์กรให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง สร้างสรรค์ผลงานที่ดี มีประสิทธิภาพ เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องสมาชิกสหกรณ์และพวกเราพร้อมก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อสร้างสรรค์คุณประโยชน์ แก่สมาชิกสหกรณ์และชุมชนสืบไป
โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่